เป้าหมายนี่ก็คือหลักๆก็คืออนุรักษ์ลำคลองลำแชงไว้ให้ได้ เราก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะก็เห็นความสำคัญของป่าล้นหมากในการทำเกษตรแบบปลอดสารแล้วก็ ไม่ใช่ทำให้กับตนเองอย่างเดียวนะป่าล้นก็ทำป่าล้นก็แรงอยู่ตลอดว่าทำเพื่อให้อนุรักษ์ธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลยเราก็ปลูกฝังมาแล้วก็อยากจะสานต่อสิ่งที่ เป็นอุดมการณ์ของเขาอะไรแบบเนี้ยครับไปให้ถึงที่สุดนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าที่สุดมันอยู่ตรงไหน
สุขซินโดรมขบวนการเสาะหาหมู่บ้านที่มีอาการความสุขทุกชุมชน พื้นที่เขาพระเป็นพื้นที่ทางการเกษตรมากกว่า 90% การใช้สารเคมีในการทำการเกษตรจึงเป็นสาเหตุหลักที่ชุมชนต้องเร่งแก้ไข ด้วยภูมิปัญญาและองค์ความรู้ด้านการเกษตรธาตุสี่ของป้าหลน ซึ่งพบว่าต้นไม้ก็มีธาตุธรรมชาติมีทั้งดิน น้ำ ลมไฟ หากธาตุสมดุล ธรรมชาติก็แข็งแรง วันนี้ดินแดนเขาพระจึงได้กลายเป็นแหล่งความรู้เกษตรธาตุสี่และกำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่งดงาม
จะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขซินโดรม
ประเด็นที่เรา ขับเคลื่อนอยู่มาตลอดก็คือในเรื่องของปัจจัยเลย ปัจจัยในเรื่องของอาหารการกิน นะครับ หลังที่ บางครั้งบางกลุ่มเขาก็มาบอกว่า เรานี่เบอร์อยู่นี่ยังเสือพักกินเลยอยู่เลย นะ ยังเสือพักกินยังเสือปลากินยังเสือนู่กินเสือจีปาถะเสือทุกสิ่งทุกอย่างเลย จนกระทั่งว่าครอบครัวนี่มันไม่สามารถที่จะเดินไปได้ ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้เลยปะเนี่ย ประเด็นแล้วเนี่ยเราก็ยกมาเรื่องของ ให้ บางคนเขาก็คิดที่จะทำเรื่องของ พัก เมื่อลูกชายเนี่ยแกทำเรื่องของพักมาปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วแกทำเรื่องของพัก ทำเพื่อให้คน ชุมชนตรงนี้บริเวณตรงนี้ พึ่งตนเองให้ได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปพึ่งตลาดในมากนะ เราก็หาผักตัวไหนมั่งที่ว่ามันปลูกเร็ว กินไปตลอดชีวิต
ในเมื่อเรามีความคิด ขึ้นมาตรงนี้ มีประสบการณ์ในเรื่องของตรงนี้แล้วเนี่ย คือกลับมาก็คือต้องทำให้ได้ แต่พอมากลับมาทำตรงนี้เห็นเลยว่ากลับมาแล้วก็ปลูกของตัวไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นดาราก็คือเอามาลงไว้ตามชุดเนี่ย วันนึงเนี่ย ผมเก็บดอกดาราได้ประมาณ อย่างน้อยก็คือ90 ดอก ถึง190ถึง230 ดอก ในระยะแต่ว่าไม่ขี้ก่อที่ปลูกไว้เนี่ย วันเว้นวัน2 วันเก็บพ้น3 วันเก็บพ้นปะเนี่ย ดอกละ5 บาท7 บาทแล้วก็10 บาท ผมก็ส่งดอกดาราอยู่ปะนี่แหละ คือพืชผักมังพริกมัง ผักเมี่ยงมัง
คือ ไปตามแนวเกษตรผสมผสานปลูกพืชหลายอย่างในพื้นที่
ครับ พืชหลายอย่าง แล้วหันมาพอเห็นว่า เราก็มาปรับปรุงพัฒนาตรงไหนเราก็เห็นแล้วว่าต้นทุนของพื้นที่เขาปลาเนี่ยเขาเริ่มศึกษาไป เรื่องของผลไม้เนี่ยเขาปลาจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่เป็นรองใคร
ดีผมนี่ก็ เป็นเกษตรก็เรียกว่าเป็นเกษตรซี่ยอ เรียกเมื่อข้าวเกษตรซี่ยอเป็นเกษตรซี่ยอเน้นถึงความยั่งยืนเสประการหนึ่งยั่งยืนต่อชีวิตสองยั่งยืนต่อป่าต้นน้ำสามยั่งยืนต่อดินเสยั่งยืนต่อผลผลิตไม้ไผ่นี้ ไม่มีสารเคมีใดๆ เมื่อไม่ต้อง ปราบศัตรูพืชใช้แต่ขี้ไก่เกล็บ นั่งเล็กหน่อยนอ ตานอร่อย ลำได้พ้นดี นะ กลางคืนมันจะคายน้ำออกกลางวันมันจะเก็บน้ำเอาไว้ไม่ไป แล้ว ประการที่สาม มันยั่งยืนต่อดิน ถ้าเมื่อเราปลูกไม้ไผ่ดินจะดีขึ้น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 เรื่อยๆจากดินที่ไม่ดีที่ก็ปลูกยางตำในหน้านะ ให้ปลูกไม้ไผ่ใช่ไหมที่ดีที่สุด ลำหนึ่งประมาณตั้ง20 บาทลำอัน20 บาทเกือบ30 บาทแล้วลำเดียว นี่ลำขนาดนี้ เกือบ30 บาทแล้ว เพราะบันได3 ตอนตอนละ10 บาท
เราไปทำไหน
ส่วนมากเขาจะเอาไปทำโรงร่มยางเรา ยางโรงร่ม ก็มาสร้างจากตะตุนปีที่แล้วก็ เบิ้ลกว่าตอน ประมาณ120,000
คนสมัยแต่แรกก็บอกว่าถ้าอีคุดบ่อนั่นคุดแต่คุดบ่อ จะมีน้ำเยอะ
มันดูดน้ำ
มันมีน้ำอยู่ตรงนี้แสดงว่าพอขึ้นจะต้องมีน้ำมีตาน้ำอยู่กลาง ต้มตกนกนี่ไม่ใช่ไร เพราะว่า นึ่งตอนเช้าเราได้ครับในส่วนถึงนึ่งเรื่องการออกกำลังกายอะไรนี่มันอากาศก็ดีใช่ไหม แทนที่จะ พ่อจะจ่ายจะขึ้นก็ไม่ได้ไปไหนครับตามในส่วนนี้วะ
แหล่งท่องเที่ยวนี้ที่ทำขึ้นมาก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอนุรักษ์ แหล่งน้ำแหล่งนี้ไว้ครับซึ่งการท่องเที่ยวที่เรา แนวการท่องเที่ยวที่เราคิดขึ้นมามันไม่ได้เป็นแนวที่ว่าต้องมาปรับปรุงพัฒนาอะไรมากมายครับแต่เป็นแนวอนุรักษ์กันมากกว่าครับ ก็ชาวบ้านอาจคิดว่า ถ้าเราทำตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้คนเห็นความสำคัญในแหล่งน้ำแหล่งนี้ครับก็ทำให้คนในหมู่บ้านนี้อาจจะช่วยกันรักษา น้ำตรงนี้ไว้อะไรแบบนี้ครับถึงกับแผนที่เราวางไว้นี่ก็ มีการท่องเที่ยวอยู่ 2-3 รูปแบบครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบการที่ คนทั่วไปเลยมาจากไหนก็ได้ต้องการเข้ามาเที่ยวในน้ำตกนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบพื้นๆมากเลยแต่ว่าเราใช้ความสวยงามจุดนี้ครับแผ่กระจายออกไปแล้วก็เขาจะเข้ามาเอง ในแนวที่สองนี่ก็คือ แนวมาศึกษาเรียนรู้นี่เขาอาจจะมาเป็นคลิปเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรริมคลองหรือการ ใช้ชีวิตในป่าครับวิธีการใช้ชีวิตอยู่ในป่าอะไรแบบนี้ครับเหมือนกับเขามาเลยเราก็พาเขาขึ้นเดินป่าไปแล้วก็ มีการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่กินกันอะไรแบบนี้ครับรูปแบบที่สามก็คือเรื่องเล่นลี่ครับ เรื่องจักรยานปั่นจักรยานพอเห็นช่วงนี้มีกลุ่มจักรยานที่ดังๆขึ้นมาครับก็เลยอยากจะ ทำเป็นเส้นทางปั่นจักรยานเข้ามาในตอกโดยได้ผ่านสวนเกษตรต่างๆเนี่ยเราก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะก็เห็นความสำคัญของป่าล้นหมากในการทำเกษตรแบบปลอดสารแล้วก็ ไม่ใช่ทำให้กับตนเองอย่างเดียวนะป่าล้นก็ทำป่าล้นก็แรงอยู่ตลอดว่าทำเพื่อให้อนุรักษ์ธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลยเราก็ปลูกฝังมาแล้วก็อยากจะสานต่อสิ่งที่ เป็นอุดมการณ์ของเขาอะไรแบบเนี้ยครับไปให้ถึงที่สุดนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าที่สุดมันอยู่ตรงไหน
นี่คือโครงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรลดสารเคมี สร้างสุขภาวะชุมชนบ้านคลองลำแฉงตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาที่ใครต่อใครมาเรียนรู้นับ10 ปีที่ผ่านมา พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้าน ทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขซินโดรม